ระแวกกับสยาม ศึกแห่งเกียรติยศและการชิงเมือง ณ ดินแดนแถบเขมรในอดีตมีเมืองหนึ่งชื่อระแวก หรือที่เรียกเต็มๆว่าละแวก หรือละโวทยะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับกรุงพนมเปญในปัจจุบัน ระแวกในสมัยก่อนเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรกัมพูชา หลังจากที่เมืองนครธมเริ่มเสื่อมถอย ก็มีการย้ายราชธานีไปตั้งที่เมืองระแวกในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 จุดเริ่มความวุ่นวาย ในช่วงปลายสมัยอยุธยา รัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมืองระแวกมักจะมีเรื่องปะทะกับสยาม เนื่องจากเขมรในเวลานั้นมีการเปลี่ยนราชบัลลังก์บ่อยมาก และบางครั้งก็ไปพึ่งพาพม่า บางครั้งก็เข้าข้างสยาม พูดง่ายๆว่าเล่นสองขา จนสมเด็จพระนเรศวรตัดรำคาญ ศึกพระนเรศวรตีระแวกประมาณ พ.ศ. 2135 สมเด็จพระนเรศวรทรงนำกองทัพเข้าตีเมืองระแวก เนื่องจากพระยากลังแหงเจ้าเขมรที่พึ่งพาพม่ามีท่าทีเป็นศัตรู พระองค์ทรงตีเมืองระแวกแตก กวาดต้อนผู้คน รวมทั้งทรัพย์สมบัติ ศิลปวัตถุ และพระพุทธรูปจำนวนมากกลับกรุงศรีอยุธยา ว่ากันว่าหลังศึกนั้นเมืองระแวกก็เสื่อมถอยลงเรื่อยๆ จนแทบไม่หลงเหลือความรุ่งเรืองดังเก่าอีกเลย ก ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ กัมพูชาเริ่มตกอยู่ใต้อิทธิพลของสยามมากขึ้นเรื่อยๆ เมืองระแวกกลายเป็นเมืองเล็กในประวัติศาสตร์ สยามได้ทั้งทรัพย์สิน คน และอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากเขมรในยุคนั้นจำนวนมาก